วันนี้วันพระขอให้บุญจงรักษาเทวดาจงคุ้มครองเงินทองไหลเข้าบัญชีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนาให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกท่านทุกประการเทินสิทธิกิจจังสิทธิกรรมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะละถาข้าโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเพิน